โอเค งั้นไปสถานที่ถัดไปเลยก็ได้ มา ไป ตอนนี้เรากำลังจะไปที่โทโรส เป็นเมืองที่ครื้นเครงเหมาะแก่การหากำไร อากรี <laughs> เห็นด้วย ทั้งเมืองดูวุ่นวาย แล้วก็เสียงดัง อ๋อฮะ เราไม่ให้โอกาสนี้หลุดลอยไปแน่ เออ นักมายากลได้สอนเทคนิคหนึ่งให้แล้วใช่ไหมอ่าอ่าอ่า offset stack รู้รู้รู้ ใช่สอนแล้ว โอเค เราใช้เทคนิคนี้ แต่ว่าถ้าใช้แค่เทคนิคนี้ มันจะมีความเสี่ยงเกินไปนะสิ เราจะมีวิธีอื่นที่จะ stack deck ไหมเหรอ ทำไงอ่ะ เออเราจะใช้สิ่งที่เรียกว่า full harvest เริ่มจากที่นายนั้นจะเป็นคนเก็บการ์ดในตาท้ายสุดของรอบ ตรงนี้นายจะคำนวณได้ว่าการ์ดนั้นจะไปตกตรงไหน เพราะว่านายเป็นเจ้ามือยังไงล่ะ และด้วยที่ว่าฉันนั้นนั่งอยู่ใกล้ๆนาย ฉันก็น่าจะเป็นคนสุดท้าย ซึ่งนั่นนายต้องเอาการ์ด high value ให้ฉันนะ งั้นจังหวะที่เก็บการ์ดขึ้นมานั้น ให้นายเรียงการ์ดเพื่อกำหนดการ์ด high value ให้ฉัน คือต้องให้ได้ jack king อันนั้น โอเค เรามีสี่ใบใช่ไหม อันนี้สองคนแรกจะอะไรก็ได้ ได้หมดแหละ อ่าฮะ แล้วก็อันที่สอง อันนี้ขวาก่อนซ้าย อ้าว มันต้องซ้ายก่อนขวาเหรอ อันนี้ เออเนี่ย เยี่ยม เอ่อ มาลอง test ยากๆกว่านี้หน่อย เอาให้มั่นใจว่าได้การ์ดสูงสุดสามใบครั้งนี้ เอ่อ อ่าฮะ อ่าฮะ อันนี้ ถูกไหมอ่า ผมรู้แล้ว รู้ trick แล้ว มันต้อง ถ้าเกิดซ้ายสุดขวาสุดจะง่ายกว่า เข้าใจหลักการในการเลือกแล้ว เยี่ยมไปเลย คือเราเป็นเจ้ามือสินะ ทีนี้คิดซะว่า deck ตรงนี้คือ deck ที่ได้มาจากโต๊ะแล้วนะ ทุกๆการ์ดที่สี่จะให้กับฉัน ซึ่งต้องขอบคุณนายที่มันจะเป็นอันที่สูงที่สุดเสมอ อ๋อ แสดงว่าแค่เรียงไม่พอเหรอ มันต้องสับด้วยปะแต่แน่นอน เราจะยังไม่เริ่มที่จะแจกก่อน เพราะว่าเราต้องสับไพ่ก่อน หรือไม่ก็ต้องแกล้งทำเป็นสับไพ่ ให้ฉันโชว์การสับไพ่ที่เรียกว่าศิลปะแห่งการสับ ก็คือสับให้เหมือนเดิมแน่เลยว่ะ ให้ drop การ์ด ฟรับเข้าให้ โอเค drop แล้ว ทีนี้การ์ดที่เราเรียงไว้ก็จะอยู่ข้างล่าง และที่เหลือก็จะอยู่ข้างบน แต่สุดท้ายแล้วเราต้องเอาการ์ดที่เรียงให้กลับมาอยู่ข้างบน เพื่อที่จะทำอย่างนั้น เราต้อง mark ซะก่อนอ่ามันใช้วิธีที่ magician สอนเรานี่ หยิบการ์ดใบหนึ่งแล้วลองทำที่เรียกว่า in jogging อ่า ที่ที่ทำให้มันเพเยอ คุ้นคุ้นไหม คุ้นดิ ก็ที่ magician สอนไง นี่ไงฟรึบทำสัญลักษณ์ไว้ อ่า ที่ที่เหลือก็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 สับ shuffle มัน ให้เนียน โอเค เยี่ยม ทีนี้บอกให้ฉันตัดทำเป็นเหมือนว่าเราเล่นกันอย่างไม่มีอะไรตุกติก โคตรไม่ตุกติกเลย honorable มาก ดูนะ ฉันจะใช้นิ้วของฉัน หาไพ่ที่เราทำทำให้มันเผยอไว้ แล้วก็ตัด ไอ้เหี้ยเอ้ยอย่างโกงเลยไอ้ฟ้าเอ้ย ทีนี้ก็แจกไพ่ตามปกติ สวย แสดงว่า trick นี้ต้องใช้สองคนนะเนี่ย คือมันต้องใช้เวลาเลยอันเนี้ยในการคำนวณว่าเราจะให้ไพ่ใบไหนอยู่อันดับเท่าไหร่อ่ะ และถ้าเกิดมันทำเร็วไม่พออ่ะ มันก็จะโดนจับได้ไง แล้วเราจะยิงกันอีกไงประเด็นอ่ะ แต่แกมันโกง อ้าว นี่เนี่ย นี่อย่าทำหน้าอย่างนั้นสิ ท่านให้ผมอธิบาย แต่จริงๆฉันมีความสุขนะ ที่แกโกงน่ะ ฮะ คือจริงๆแล้วสุภาพชนน่ะ ก็มีพวกโกงเต็มไปหมด แต่พวกมันเป็นพวกอ่อนดอย คนที่มีศิลปะจริงๆอย่างเงี้ย น่าชื่นชมจะตาย เอ้า เฮ้ย เอาอะวอลเจอร์ มานี่หน่อยดิ มาดูอะไรนี่เร็ว เดี๋ยวนะจะมาจับเราเหรอ ไม่มั้ง มันดู happy นะ ไม่น่าจับเราหรอก มีอะไรเหรอสหาย ไม่เห็นเหรอว่าฉันยุ่งอยู่นะสำหรับเกมของนายเนี่ย ไอคนพวกนี้มันโกง แบบเนียนด้วย โกงเหรอ แย่จังเลยแล้วเนี่ย ทำไมน่าสนใจจัง เอาไอชิบหาย เดี๋ยวนะ เออท่านโวเชีย ผมไม่เห็นด้วยนะ เราแค่สอนให้คนคนนี้ถึงความน่ากลัวของเกมการ์ดและการพนัน เราจะจ่ายให้ทั้งหมดเอง โอ้ นั่นช่างดูมีน้ำใจจังเลยนะ มีเมตตาจริงๆ งั้นเรามาเล่นเพื่อ test ความคิดของนายหน่อยไหม เอ้า เยี่ยมไปเลย มา ขอให้โกงอีกครั้งหนึ่งนะ เฮ้ย ไอ้มีอะไรแบบนี้ด้วยเหรอ มีแบบโกงแล้วไม่โดนยิงด้วยเหรอ อ่ะงั้นมา bet กันเลยมา ตืดสอง แล้วก็คิวอ่ะฮะ เลือกเคให้ จากนั้นก็ให้ queen เอากดผิด sorry เพื่อนฝูง แพ้ ไม่เห็นจะได้ trick อะไรเลย คุณโวเชีย เออ ไม่เห็นจริงด้วย แต่นายก็ชนะนะรอบนี้อ๋อ ถ้าเกิดว่าเราไม่โกงอ่ะ เรา มันก็จะไม่สงสัย เฮ้ย แสดงว่ามีการชนะการแพ้กันบ้างนะเนี่ย โอเคเลย นี่ เอสไปเลย แล้วก็อันนี้ แล้วก็นี้ แล้วก็อันนี้หลังสุด สวย เนี่ย มันจะมีเกจความสงสัยไอ้สีเขียวๆ เห็นไหม ยิ้มแป้นเลย แสดงว่าหลังๆ นี่ต้อง manage ตรงนี้ด้วยนะ สับ ตึดสับ สับ อ๋อ มันเลยต้องสับไวๆ เพื่อ ไม่ให้สงสัยนี่เอง ก็ว่าอยู่ทำไมนักมายากลเขาชอบสับไวๆ นี่ชนะแล้ว ไง ไม่เห็นอะไรเลยใช่ไหมฉันไม่เห็นรู้เรื่องอะไรเลย พวกนายนี่มันเก่งจริงๆ เออ ถามคำถามหนึ่งได้ไหม ได้เลยครับ และนายทำแบบนี้ไปเพื่อเงินหรือว่าแค่สนุกที่ได้หลอกลวงคนอื่นล่ะ ไม่ทั้งคู่ แต่ละเกมนั้นมันก็เป็นแค่เหมือนอิฐก้อนหนึ่งบนตึกเท่านั้นแหละ ซึ่งส่วนที่ใหญ่ที่สุดน่ะคือส่วนที่เป็น trick ผมต้องเล่นไปเรื่อยๆ ช้าๆ เพื่อให้ได้ trick ก็เหมือนอย่างคุณนั่นแหละ ก็คือให้เขียนหนังสือหนึ่งตัวต่อหนึ่งครั้งอะไรอย่างงี้ จนทุกอย่างเปลี่ยนไป หมายความว่ามันทำจนเป็นธรรมชาติจนมี trick เยอะมากเลยนะเนี่ยตอนเนี้ยโคตรน่ากลัว มาเลือก queen ให้เลือก ace ให้ แล้วก็ king อะไรก็ได้ แล้วก็อันนี้อันแรกสวย อาจจะต้องพอเท่านี้หรือเปล่า มันเริ่มเครียดแล้ว เร็วๆๆๆๆๆรีบตัดรีบตัดรีบตัด โอเค แจกแจกไพ่ เออ สวยงาม ได้แล้ว เกรงว่าการเล่นนี้เริ่มจะแพงเกินไปแล้วนะ ฉันควรจะกลับไปเขียนหนังสือต่อแล้ว ขอบคุณมากนะ คุณสุภาพบุรุษที่มาสอนพวกฉันน่ะ เออดี ทีนี้ก็เล่นต่ออันที่สาม มา เรากำลังจะไปที่คฤหาสน์ของบาโรเนส เธอนั้นดูดี อารมณ์ขัน และลมหายใจจะกลับมา ฮะ ยังไงนะ เพราะงั้นนายอย่าไปทำเสียมารยาทนะ อืม เราจะคิด trick ยังไงกันดีนะ เริ่มจากเพื่อส่งสัญญาณไหม โอเค บอกทีละขั้นตอนนะ อันดับแรกให้นายทำเป็นเหมือนคนรับใช้ของฉัน รินเครื่องดื่มให้ทุกคนบนโต๊ะ เพื่อบอกจำนวนให้ส่งสัญญาณเป็นจำนวนรอบเหรอ โอ้โห จำไม่ได้ ผมจำไม่ได้ว่าหมุนอะไรบ้างแล้วเนี่ย มา มาลองกัน ไหนลองโชว์สองคลับให้ดูหน่อยสิ สองคลับ ยากละ คลับ อ่า นี่ไง คลับคือซ้ายขวา โพแดงคือตามเข็ม โพดำคือทวนเข็ม ข้าวหลามตัดคือขึ้นลง ดอกจิกคือซ้ายขวา ใครจำได้วะ ผมเนี่ยจำไม่ได้แล้วหนึ่ง เอ่อ ทีนี้สามเหลี่ยม หนึ่ง สาม อ่า ลอง number อ๋อ two club หนึ่ง สอง โอเค เยี่ยม งั้นสาม heart หนึ่ง สอง สาม สวย สี่ spade โพ โพดำกับด้านของโพแดง สาม สี่ สวย เยี่ยม ขอให้เข้าใจแล้วเนาะ ทีนี้ลองมาแอบดูมือฉัน เอาแล้วนะ อันที่สูงที่สุดกับสัญลักษณ์ที่สูงที่สุด อะไรสูงที่สุดแล้ววะ มา ลองเริ่มดูแล้วกัน เอทโพดำ เอทโพดำ แล้วเราจะรู้ได้ไงว่าเอทมันต้องหมุนกี่ครั้งอะหรือว่าผมแปลผิดวะ เดี๋ยวขอขออธิบายใหม่ดิ exact count of my opinion most numbered suit อ๋อ หมายถึงจำนวนของสัญลักษณ์การ์ดที่เหมือนกันมากที่สุดเหรอ โพดำไหม นี่ไง โพดำมากที่สุดสามใบ ใช่จริงๆด้วย วนสามทีเลยทีนี้ ทีนี้ลองมาแอบดูกัน อันนี้มีข้าวหลามตัดสองใบ หมายถึงข้าวหลามตัดสองอันปะ เออ ถูก ทีนี้ฉันจะสอนเทคนิคถัดไปที่ชื่อว่า Dog Earn Card นะ คืออะไรอ่ะ ฉันจะแอบใส่ deck อันที่สองไว้ในกระเป๋านายตอนที่นายกำลังรินไวน์อยู่น่ะ เฮ้ยเดี๋ยวนะ ทีนี้นายก็ไปอีกห้องนึงแล้วหา ace มาให้ฉัน อย่าลืมทำรอยด้วยนะ ทีนี้ตอนนายกลับมารินไวน์ให้ฉัน ฉันจะแอบหยิบ deck อันที่สองกลับมาเอง เฮ้ย อย่างนี้เลยเหรอ ตรงๆกันอย่างนี้เลยเหรอ มา มาลองทำดูเลย อันดับแรกก็รินไวน์ใส่เข้ามาในกระเป๋า อ่ะฮะ อ๋อ เราเทช้าๆได้เหรอ อ๋อ เราเทช้าๆได้ ทีนี้ก็เลือก ace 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 หาทักษะลับอย่างนี้เลยเหรอ แล้วตอนเล่นจริงมันจะไม่นานเหรอ เยี่ยม ทีนี้ก็ไปรินอีกรอบหนึ่งอีนี่เมาแย่เลยทีนี้ แล้วก็เท อ่าฮะ อ่ะ รีบเอาไป เออ โอเค เสร็จแล้ว สวย ยัดใส่มือ เรียบร้อย ทีนี้พร้อมเล่นจริงแล้ว มาเริ่มกันเลยดีกว่า เชิญรินไวน์ได้เลยฮะ เบ็ด คราวนี้แอบดู ที่มากที่สุดคือ หัวใจสองอัน โอเค หัวใจสองอัน หัวใจ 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 หมุน หมุนตามเข็มสองที หนึ่ง สอง สวย นี่ชนะ <laughs> เก่งมากเลยนี่คอมเต้ ฉันแพ้นายแล้ว เฮ้ย นี่มันโชคของมือใหม่น่ะ เธอนี่ทำให้ฉันนึกถึงแม็กเกเกอร์ผู้ช่วยของกษัตริย์จังเลย เออ เคยได้ยินเหมือนกัน แต่เห็นว่ากำลังยุ่งวุ่นวายอยู่เลย เขาเป็นคนเก็บความลับของกษัตริย์ไว้เยอะน่ะ เฮ้ย นี่มันแอบนินทานี่หว่า ได้เหรอ จะไม่โดนจับเหรอ บอกมาเลยนะ ฉันก็ไม่รู้ แล้วมันเกี่ยวอะไรกับเหตุการณ์นมสิบสองขวดหรือเปล่าน่ะ จะบอกก็ต่อเมื่อชนะนะจ๊ะคอมเต้ เอ้ย มาดิ ชนะอยู่แล้วรอบนี้ เอาไวหมด ไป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 เปลี่ยนไวจะได้สับไพ่ด้วย เอา ace มา หา ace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 อยู่ไหนวะ โอเคสวย มา หนูพร้อมที่จะรินไวน์แล้วค่ะ มาแล้วมาแล้วมาแล้ว แอบดู มากสุดคือข้าวหลามตัดสามอัน เร็วเร็วเร็วใส่เร็ว สวย ข้าวหลามตัดสามอัน ข้าวหลามตัด ไดมอนด์บนล่างสามที หนึ่ง สอง สาม สวย <laughs> ชนะอีกแล้ว เล่นได้ดีนี่คอมเต้นึกว่าจะชนะคุณแล้วซะอีกท่านติดหนี้ความลับผมนะคุณบารอนเนส อ่า นมสิบสองขวดอะเหรอ ผมฟังอยู่นะอืมแม็กเกอร์เกอร์ไม่ค่อยชอบให้เล่าเรื่องกษัตริย์เท่าไหร่นะสินายควรไปพบเพื่อนเก่าของเรานะ อารามิสเป็นทหารเก่าเขาอยู่ที่นั่นแหละ คือว่าที่นมสิบสองขวดอะนะ นี่นั่นเป็นความลับนะเล่นกันอีกทีนึงบ้าจริง มา เติม โอ้ย โอ้ยวายแพงได้ทำหกเอ๊ะ sorry ข้าวหลามตัดข้าวหลามตัดบนล่างสองอัน หนึ่งสอง ชนะอีกแล้วใสๆคอมเต้คุณชนะอีกแล้วนะอย่าเพิ่งอารมณ์เสียไปท่านบารอนเนสเดี๋ยวจะไม่สวยเอานะนี่คือเรามาดูคนแก่จีบกันล่ะ มุกของแกนี่มันแย่ซะจริงทำเสียบรรยากาศบทคอมเต้ เธอก็รู้ว่าฉันเกลียดความพ่ายแพ้น่ะและผมก็เห็นแล้วว่าคุณผิดหวัง ถ้างั้นผมให้โอกาสคุณเอาเงินกลับไปหน่อยดีไหมล่ะ เดี๋ยวนะยังไงนะนายบ้าไปแล้วเหรอคิดอะไรอยู่เนี่ยมันน่าเสียดายมากเลยที่วันนี้ผมไม่สามารถอยู่ดึกได้นะแม่ของผมดัชเชสเธอต้องการยาแต่นี่นะนาฬิกามือถือเป็นของพ่อยี่ห้อคาร์ดินอลราคาสองร้อยเหรียญเลยนะเดี๋ยวนะอันนี้ของปลอมปะเนี่ย ผมจะให้คนของผมเป็นคนตัดสำรับถ้าเขาได้เอสคุณติดหนี้ผมสองร้อยนะ แต่ถ้าเป็นอย่างอื่นผมให้นาฬิกาคุณไปเลยนี่ไงล่ะใครมาท้าอะไรแบบนี้นี่อย่าไปรับนะมันเตรียมไว้แล้ว มา เอาเลยเจ้าหนูตัดเลยนะทีนี้ นี่ เรา ตัดไพ่โดยใช้ความรู้สึก นี่ไง <laughs> เอส ฮ่าชา ว้าว เออก็แฟร์ดีอ่ะอันนี้คือเงินของคุณ โอ้โหได้มาอีกสองร้อยรวยมากเลยตอนนี้มีห้าร้อยแล้ว <laughs> เออผมยินดีนะที่ได้เล่นในเย็นนี้ หวังว่าเราจะมาเล่นกันอีกนะครับ <laughs> อุ้ยกำไรหนอๆเลยตานี้ ต้องไปไหนต่อมีที่นี่ต้องปลดล็อกอีกอันหนึ่ง มานี้ก่อนแล้วกัน ฉันได้รับจดหมายจากคุณวอลเทียร์เราทำให้เขาประทับใจจริงๆนะแต่ทีนี้เราต้องโชว์ของจริงแล้วแผนก็คือเราใช้ deck สำรองฉันจะแอบเอา deck นี้ใส่ในกระเป๋าของนายไว้ตอนที่นายมารินให้ฉัน จากนั้นฉันจะขอให้นายไปข้างนอกและใช้ deck สำรองนั้นเตรียมพร้อมให้ฉันหน่อยและเมื่อมาที่โต๊ะก็ขอตัดการ์ดจากนั้นเราก็เล่นเกมกันต่อแล้วเราก็เตรียมการ์ดเอาไว้อยู่บนสุด นี่แหละคือ Twin Deck Steve อันดับแรกเราจะซ้อมฉันแอบเอา deck ไปให้นายฉันจะเรียกว่าขอเครื่องดื่มหน่อยโอเค รินให้ แล้วก็แอบให้เอาให้ โอเคลินจนเต็ม เรียบร้อย แล้วฉันจะส่งให้นายกลับไปที่ห้องทีนี้ให้นึกว่าว่าเรามีห้าคนนะและฉันอยู่คนสุดท้ายทำให้มันเป็น stack และทำให้คนอื่นหมดโอกาสไป นี่ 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 สวยทีนี้เอามันเรียงไว้แล้วเอามาไว้บนอุ้งมือของเรา แล้วก็เตรียมตั้งตอนตัด นี่เหรอ โอ้ win แล้วอย่างนี้ทีนี้ข้อเสียมันเลยคือมีโอกาสที่โดนจับได้ว่ามีการ์ดซ้ำแต่ว่าฉันไม่สอนหรอกถ้าเกิดมันยังใช้ไม่ได้น่ะเพราะงั้นมันเลยต้องมีการหมกเม็ด มันจะไม่มีทางเกิดการ์ดซ้ำแน่นอนเพราะอะไรรู้ไหมเพราะมันมีการ์ดบางอันได้หายไปแล้วเราจะเปลี่ยนสอง deck นี้ตอนที่เราลินไวน์อ๋อมันเลยจะหาไม่เจอพอทำเสร็จปั๊บไปสลับแม่งเลยอืมๆเข้าใจละ ทำ <coughs> ทำอย่างนี้เราก็จะหลบเลี่ยงการเกิดการ์ดซ้ำได้ อืมเพราะงั้นเราต้องจำ การ์ดแรกที่เราหยิบออกมาให้ได้โอเค โอเค ก็แค่เอาใส่แล้วเอาออก มา เจอแล้ว มันเริ่มกันเลยดีกว่าไม่มั่นใจเลยอันเนี้ยมันต้องจำอ่ะเล่นแล้วต้องจำอ่ะจับไม่ได้ไงประเด็นอ่า สวัสดีเพื่อนๆท่านโวลเจอร์ข้าได้รับจดหมายจากท่านเห็นว่าอยากจะให้พวกข้ามาเป็นที่ปรึกษาอย่างนั้นเหรอถูกต้องแล้วข้าอยากจะให้มีการทดลองนิดหน่อยการทดลองเหรอแบบไหนล่ะข้างในน่ะจะมีไอ้โง่สามคนรอมาให้นายต้มตุ๋นอยู่นะเอาทดลองอะไรเนี่ยเข้ามาแล้วนี่เหรอไอ้โง่สามคนมา <laughs> เบ็ดเลย นายดูเหนื่อยนะนายไปเอากาแฟสักหน่อยไหมไปยืดแข้งยืดขาอะไรเงี้ยโอเคงั้นช่วยเติมเหล้าในขวดให้หน่อยสิมาเริ่มตามแผนค่อยๆค่อยๆ เรียบร้อย เต็มแก้ว แล้วก็ ไปยืดแข้งยืดขาเพราะเราดูเหนื่อย แล้วมันจะทำได้สักกี่ครั้งกันแผนนี้ ทีนี้ก็มาสับ เพื่อนเราต้องเป็นการ์ดใบสุดท้าย เพราะงั้น เอ่อ สี่ แปด เจ็ด ห้า แล้วก็ เอสนี่ทุกอันเป็นข้าวหลามตัดหมดเพื่อง่ายในการจำไปโอ้งั้นมาตัดให้หน่อยได้ไหมล่ะได้เลย นี่ไงตัดให้สลับปั๊บเข้าไป มา ข้าวหลามตัดทั้งหมดสี่ แปด เจ็ด ห้า เอส ชนะใสๆเยี่ยมไปเลยมาอีกตาหนึ่งเดี๋ยวลินให้ สลับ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  ข้าวหลามตัดทั้งหมด สวย ไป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 สลับไปสลับถ้าจะไม่ผิดคือสี่ แปด เจ็ด ห้าป่ะวะสี่ แปด เจ็ด ห้าข้าวหลามตัดอยู่ไหนวะอยู่นี่ แล้วก็เอส <laughs> สวยอันนี้เล่นตาสองตาสามตาพอมั้งเนี่ย แม่งโดนจับแน่นอนอะมามาคัดเด็กให้อีกทีนึงฟรึบ สลับวรึบ อ่ะฮะ แม่งก็เหมือนกันทุกตาเลยทีนี้ <laughs> มันไม่น่าสงสัยเหรอวะ ชนะอีกแล้ว <laughs> ไม่ไม่สงสัยได้ไงงงแพ้อีกแล้วมาตาสุดท้ายแล้วมั้งเนี่ย งั้นเดี๋ยวมันรู้เออขออนุญาตให้เพื่อนของผมได้ออกไปยืดแข้งยืดขาซะหน่อยนี่มึงต้องเดินทุกตาเลยเรื่องไงเนี่ยไอ้หนูเอ้าแก้วเปล่าอีกแล้วรู้สินะว่าต้องทำยังไงเจ้าหนู มา นี่เราจะไม่ เราจะไม่โดนรู้จริงๆเหรอถามจริงๆเหอะ ถามจริงดิ อืมเขามีแฮกริดนั่งอยู่ด้วยนะนะเอ่ออันนี้ ห้าสี่แปดแล้วก็เจ็ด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  เอส <laughs> เหมือนกันทุกตาเลยนะอย่างเงี้ย จริงเหรอ มันจะไม่รู้จริงๆเหรอ อ่ากลับมาแล้วนั่งเลยนั่งเลย สลับให้ อืมมาทุกครั้งคัดทุกครั้ง แล้วกูก็ชนะทุกครั้งไม่สงสัยได้ไงวะงงผมพวกผมชนะตลอดเลยนะ เนี่ย <laughs> มันไม่สงสัยได้ไงวะ <laughs> ชนะเฉยเลยใช่เหรอ แม่วิธีนี้อันนี้ยังยังดีดเหรียญอยู่กันนะ นั่นเป็นการทำตัวอย่างให้ได้ดีมากเลยนะขอบคุณมากงั้น เราขอตัวก่อนแล้วกันนะ อ๋อเราจะเขาจะเขียนหนังสือเกี่ยวกับเราอ่ะเนี่ย เอาว่ะเป็นคนดีจังเลยสองคนนี้เหมือนเขาสนใจเรื่องทริคมายากลนั้นเนี่ยแบบไปสร้างชื่อเสียงอีกสองที่เหรอ Hospice นี่เราไปเล่นยันที่พักผู้ป่วยเลยเหรอวะไหนลองไปเจอซิว่าที่ผู้ป่วยมีอะไร เอ่อที่นี่นะเพื่อน เอ่อฉันจะต้องอธิบายคือเราน่ะไม่ได้เดินทางไปเรื่อยเปื่อยหรอกนะคืออย่างนี้นะเราอาจจะสร้างอนาคตได้ถ้าเกิดเราฟังดีๆน่ะ คือว่าฉันได้ยินมาเกี่ยวกับเรื่องนมสิบสองขวดเออมันพูดถึงเรื่องนมสิบสองขวดอีกแล้วอะไรวะเนี่ย หนึ่งในพยานของเรื่องนี้เฮนรี่ เดอะอามิสอ๋อเป็น musketeer ของหลุยส์ที่สิบห้าเป็นทหารของหลุยส์เหรอ ถ้าเขาเป็นเพื่อนกับโบโรเนสแสดงว่าเขาต้องเป็นนักพนันด้วยแน่แสดงว่านี่เรากำลังจะไปล้วงความลับ โดยการใช้การพนันไปเป็นตัวล้วงอย่างเงี้ยเหรอ มีคำถามอะไรก่อนที่จะอธิบายแผนการไหม เอ่อคำถามเกี่ยวกับหลุยคืออยากรู้ว่ามันเรื่องเกี่ยวกับอะไรเนี่ยคือมันมีความลับที่น่ารังเกียจในงานแต่งของราชวงศ์น่ะ แต่ฉันเชื่อว่าเป็นของหลุยที่สิบห้าแล้วยังไงทำไมเราถึงอยากรู้อะเดี๋ยวเราก็ได้รู้แล้วเพราะงั้นมาอธิบายแผนกันก่อนเออเกมนี้คือเราต้องขโมยเอสมาให้ได้ก่อนที่จะสับไพ่อ่ะแสดงว่าเราต้องใช้วิธีสับไพ่เริ่มจากที่ทิ้งไพ่บนมือเหรอตอนที่ทิ้งไพ่บนมือให้เอาเอสไว้บนอุ้งมือจะไม่มีใครสงสัยจำนวนที่แน่จริงถ้าเกิดว่าเราทำแบบเนียนๆ เอ่อ ace อย่างนี้ เราไปที่อุ้ง หนึ่ง ฟับ on time เฮ้ย อ๋อ จากห้าใบเป็นสี่ใบเนี่ยนะ ทีนี้ถึงเวลาของ step สอง หน้าที่ของนายคือจัด deck แล้วก็ทำเป็นสับ เริ่มจากที่ อืม ย้ายไซส์ของ deck ไปที่อีกมือหนึ่ง ทำอันนี้ ทำเหมือนสับ ทีนี้ drop สามการ์ด หนึ่ง สอง สาม สวย ทีนี้ทำให้มันเพเยอ ก็เหมือนเดิม สวย ทีนี้ก็สับไปเลย ชึบ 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 แล้วไงต่อ โอ้ดันไปอย่างนี้ คือยังไงนะ ทีนี้ให้เรา restore our stack แล้วก็ shuffle มันอีก แต่ต้องมั่นใจนะว่าทุกอย่างมันจะอยู่ก่อนหน้าไอช่องว่างนี้ แล้วหยุดยิ่งกว่านั้น stack ที่เราจัดเอาเรียงไว้แล้ว เราจะเอาทุกอย่างไว้ข้างบนอีกครั้งหนึ่ง แล้วเราก็เสร็จ สับอย่างเงี้ยเหรอ อ่ะฮะ มาดูว่าตรงไหม มันก็ต้องตรงแหละ เนี่ย สวย นี่คือการ stolen card คือการขโมยการ์ดนั่นเอง เฮ้ย ได้ลองละ หลังจากวันนั้นหนึ่งวันเหรอ อ๋อ หลังจากเย็นวันนั้น ที่เย็นวันนั้นใช่ไหม เบเบร่าคนสวย คุณไปอยู่ไหนแล้วเนี่ย ฉันอยู่นี่ เฮนรี่ มีสองคนที่อยากจะคุยกับคุณ สวัสดี คุณชายและคุณหญิง หลานสาวเหรอ เห็นว่าท่านกำลังพักอยู่ หวังว่าเราไม่ได้มารบกวนนะ แล้วพวกท่านมีอะไรล่ะ คือว่าผมอยากจะชวนคุณเล่นเกมการ์ดหน่อยนะ คุณผม หลานสาว แล้วก็เพื่อนของผมเนี่ย เราน่าจะได้ปาร์ตี้หนึ่งพอดีเลยนะ ได้เลยถ้างั้น มา มานั่งเลย เอ้า ไอ้นี้ก็ติดพนันนะนี่นะ <laughs> bet ซี่ยี่สิบเหรียญ steal มัน จังหวะนี้แหละ สอง หนึ่ง จังหวะ steal บรึด <laughs> เสร็จ ทีนี้ก็ เฟรบ อ่าฮะ อีกจ็อก สับ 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 สวย จ่าย ฮะ easy ว่ะทุกคน ชนะแบบ easy easy money ทีนี้ถึงเวลาผมเล่าเรื่องอะไรบางอย่างแล้วนะ จริงเหรอ งั้นเล่าเลย เรื่องเกี่ยวกับนมสิบสองขวด เอ้ย ฟังดีนะเนี่ย เรื่องเนี้ย แสดงว่ารู้จักอยู่แล้วหรือเปล่า เดี๋ยวนะ เมื่อกี้พูดว่าสิบสองขวดเหรอ ใครบอกเรื่องนั้นน่ะ ก็คนที่เล่นการ์ดกับผมนี่แหละ ซีโอดอร์เหรอ เขาว่าไงอะ ซีโอดอร์วอนเนอร์ฮอฟนะ อืม น่าสนใจ ฉันจะไม่บอกอะไรแก งั้นเรามาเล่นเกมกันต่อไหมล่ะ เฮ้ย ได้ได้เฮ้ย พยายามเอา ความลับดีกว่า สอง หนึ่ง เฮ้ยเจ้าไอ้จ้า <laughs> เนียนกริป สับมัน โอเคหนึ่งที อินจ็อก แล้วก็สับ สับ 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 สวย เงินของฉันไปไหนหมดแล้วเนี่ยท่านชนะอีกแล้วเหรอมองซิโอใช่แล้วหมดตูดแน่แก <laughs> หัวเราะโคตรชั่วร้ายอะถ้ามันเป็นอย่างนี้ฉันก็อยากจะพักสักหน่อยนะเกมของเรานี่มันยังเร็วไปที่จะเลิกละ แย่จังเลยนะเดโบรา งั้นครั้งสุดท้ายแล้วกันเดี๋ยวฉันช่วยเองเฮนรี่เพราะว่าเขากะกินจะหมดตูดเลยนะน่ะบ้านะใครจะทำอย่างนั้นเราเพื่อนกันนะเฮนรี่เนาะอี แสดงว่าคุณรู้จักเทโอดอร์ถูกไหมเขาเป็นไงบ้างล่ะตอนนี้หนี้ท่วมหัวไปแล้วมั้งเอาเยี่ยมไปเลยแล้วตอนนี้เขายังอยู่ในเยอรมันไหมไม่รู้เขาเรียกตัวเองว่า Count of Capera คืออะไรอ่ะหมายถึงขุนนางเหรอ ไม่เห็นมีอะไรที่น่าจะไปเป็นขุนนางเลยนะลูกหนี้เนี่ยเออนั่นดิ จริง งั้นเรามาเล่นกันต่อเลยไหมล่ะถ้าเกิดผมชนะคุณจะต้องบอกเรื่องความลับที่คุณแชร์ให้กับเทโอดอร์นะ ถ้าเป็นเรื่องนั้นฉันยอมตายดีกว่าจะบอกอย่าดราม่านักเลยนะเรามาเริ่มเล่นดีกว่าแล้วคุณจะได้พูดให้ชะ ผมต้องชนะว่ะรอบนี้เพื่อความลับ เออกูได้เอสทุกรอบเลยฮะ ตืดตืด เออดึง on time เฮ้ยชึบ หนึ่ง สอง สามสี่ อินจ็อกมัน สับสับเร็ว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 เดี๋ยวเดี๋ยวไม่เดี๋ยวไม่เนียนเดี๋ยวไม่เนียน เดี๋ยวไม่เนียนเดี๋ยวไม่เนียนรีบสับรีบสับโอเคสวย เอาแพ้ เมื่อกี้ทำอะไรพลาดวะดันแพ้ ฉากสำคัญบ้าบอเอาใหม่ steal อย่าสวยอ๋อเมื่อกี้ผมไปกดสลับแน่เลยว่ะเออน่าจะใช่ผมได้ไปกดอินจ็อกก่อนแน่เลย สวยฮะ easy win ได้ดูเรื่องละ เฮ้ยเฮ้ยจะมายิงเหรอเฮ้ยใจเย็นดิ เอาเอา ไหวไหมเนี่ยลุง นายแพ้แล้วตาเฒ่า ทีนี้บอกเรื่องมาบอกมาแล้วฉันจะไว้ชีวิตหลานสาวของนายนะ อ้าว เรื่องมันเกิดตอนเดือนกุมภาปีหนึ่งเจ็ดสองสามใกล้ๆกับปารีส นี่ทางนี้ นี่คือวิลเลียมแม็กเกเกอร์โอเค หลีกทางให้กับกษัตริย์นิฟิโอดอร์ กษัตริย์เข้ามาแล้ว อะไรอะ โซเฟีย เอ้า เหมือนมีคนตายเหรอ โซเฟียโซเฟียเดอเออร์เบอร์กานีเหรอ ไม่นายจะไม่ได้ฟังอะไรจากฉันอีก ฉันสัญญากับกษัตริย์ไว้ เชี่ย เฮ้ยยอมตายเหรออะ การพนันเป็นเหตุ เห็นไหมคุณดานเนะผมว่าเรื่องนี้ไม่มีใครดูแล้วอยากจะไปเล่นพนันหรอกใช่ไหม <laughs> โซเฟีย เกิดอะไรขึ้นกับโซเฟีย ฉันกลายเป็นคนสุดท้ายได้ยังไงอะพวกนายไปไหนกันหมดอะ เพื่อนฝูง เขาตายแล้ว เอาจริงๆนะดาบนั้นมันไม่ได้แทงตรงอกนะมันมันแทงตรง ตรงไหนปะนะ เจ้าเท่าเว้ย ดราม่ายันเฮือกสุดท้ายเลยนะ งั้นไปกันเถอะ ที่นี่ไม่เหลืออะไรแล้ว อืม ทำไมเราถึงอยากรู้เรื่องไอ้ secret นี้อ่ะ ผมสงสัยจังเลย มันคือเรื่องอะไรอ่ะทำไมเราต้องอยากรู้วะ เดี๋ยวไปรู้ตอนหน้าแล้วกัน